สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับเกมการแข่งขันระหว่างทีม จี เอส Caltex กับทีมจองกวนจัง Red Spark นะคะ วันนี้ทาง Red Spark สามารถเอาชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ค่ะ ดารินปิ่นสุวรรณนักกีฬาสาวไทยที่เพิ่งจะมาร่วมสโมสร จี เอส Caltex ก็ได้ร่วมแข่งขันเลยทันทีค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าได้มีเวลาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่า แต่วันนี้พูดบอกเลยนะ ไม่ได้อวยจนเกินไปนะ ดารินฟอร์มดีมากค่ะ นี่คือเกมแรกในโคโววีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้ นี่เป็นการมาร่วมลีกเกาหลีใต้ครั้งแรกของดารินปิ่นสุวรรณเลยนะคะทุกคน แล้วโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดนี้เกมรับเหนียวขนาดนี้แม้ว่าจะแพ้นะ แต่ถ้าดูผลงานโดยส่วนตัวของดารินปิ่นสุวรรณนั้น ถือว่าทำได้ดีจริงๆ อย่างที่ต่ายได้บอกไป ยังไม่ทันได้ซ้อมกับทีมเลยด้วยซ้ำค่ะ แต่เกมรับเนี่ยให้เต็มสิบคะแนนเลยค่ะทุกคน ไปถึงลงเล่นเลยอะนะคะโอ้โห ต้องนับถือใจโค้ชด้วยจริงๆนะ ที่โค้ชกล้าเสี่ยงส่งเธอเล่นเลยทันที ยังไม่ทันได้ฝึกซ้อมอะไรมากมายเลยนะคะ ถือว่าปังนะ โดยส่วนตัวต่ายนะคะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวต้องย้ำกันบ่อยๆหน่อยว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่มองว่าดารินปิ่นสุวรรณเพิ่งเดินทางมาถึงแล้วก็ลงเล่นเกมแรกทำได้ดีจริงๆค่ะ ถือว่าปังเลยนะคะ แต่วันนี้นะเราจะเห็นเลยว่ามือเซตเนี่ยอาจจะยังไม่ไว้ใจดารินปิ่นสุวรรณก็เลยยังไม่ค่อยจ่ายบอลให้ แต่ถ้าเวลาที่ดารินปิ่นสุวรรณไปอยู่แดนหลังอ่ะไปช่วยในเรื่องของการ defense บอลเธอทำได้ดีมากๆค่ะดารินปิ่นสุวรรณถูกดึงตัวไปที่ประเทศเกาหลีใต้มาร่วมแข่งขันอยู่ในสโมสร จี เอส Caltex เนี่ยอาจจะเป็นแท็กติกของโค้ชที่ดึงตัวเธอมาเพื่อเน้นเกมรับก็ได้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกมรับของ จี เอส Caltex ก็ค่อนข้างมีปัญหา และวันนี้นะคะที่สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งคือดารินรับบอลแรกดีมากผู้เล่นของจองกวนจังเรสปาก็พยายามเสิร์ฟจี้ไปทางเธอค่ะ เพราะเธอเป็นน้องใหม่เพิ่งมาอ่ะรับน้องสักหน่อย แต่ปรากฏว่าโดนน้องรับคืนหรือเปล่า เพราะว่ารับบอลแรกดีมากค่ะทุกคนนะ ดารินปิ่นสุวรรณรับบอลแรกเข้าจุดแบบเปอร์เซ็นต์สูงอ่ะทุกคนจริงๆ อันนี้นะถ้าใครได้ชมการถ่ายทอดสดก็จะรู้เลยนะว่าน้องผิดพลาดน้อยมากในเรื่องของการรับบอลแรกนะคะ ภูมิใจนะสำหรับดารินปิ่นสุวรรณเนี่ยรับบอลแรกก็ดี แล้วเกม defense ก็ดีนะคะ แล้วการกระโดดของดารินปิ่นสุวรรณนั้นกระโดดได้สูงมากๆ จะมีช็อตที่ดารินต้องการจะกระโดดเพื่อบล็อกลูกตบของเมกาวตี แต่ถามว่าลูกนั้นบล็อกได้ไหมก็บล็อกไม่ได้ค่ะ แต่ว่าจะให้ดูว่าเวลาเธอกระโดดเนี่ย เธอกระโดดได้สูงจริงๆ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเพื่อนใน จี เอส Caltex นี่แหละ ความสูงมากกว่าเธอกระโดดพร้อมกันกับเธอ แต่ พอดูในจังหวะที่กระโดดเนี่ยความสูงที่นักกีฬาทั้งสองคนกระโดดได้คือพอๆกันเลยค่ะ โอ้โหถือว่าดีเลยสำหรับดารินปิ่นสุวรรณนะแต่อย่างที่บอกไปว่าวันนี้โอกาสในการทำเกมรุกของดารินนั้นค่อนข้างน้อยเนื่องจากมือเซตอาจจะยังไม่ไว้ใจหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าเดาล้วนๆนะคิดว่ามือเซตยังไม่ไว้ใจนะคะก็เลยยังไม่ได้จ่ายบอลไปให้ดารินจะจ่ายบอลไปให้ซินว่าซะมากกว่าแล้วก็จ่ายบอลไปให้คังโซฮีซะมากกว่านะคะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้ดารินก็ได้พิสูจน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เห็นแล้วว่าเธอเนี่ยมีความพยายามมากพอนะคะแล้วพอเธอมาร่วมทีมบรรยากาศในทีมดูดีขึ้นมากเลยนะ โอ้โหดีใจกับทีม จี เอส Caltex จริงๆนะคะเชื่อว่าเกมนัดต่อๆไปของดารินปิ่นสุวรรณน้องจะทำได้ดีมากกว่านี้แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะว่าเกมแรกยังดีขนาดนี้อะค่ะทุกคนโอ้ไม่ได้อวยเลยนะเชื่อว่านัดต่อไปจะต้องเก่งขึ้นไม่รู้นะว่าฟอร์มของ จี เอส Caltex เนี่ยจะสามารถฟื้นตัวได้ไหมเพราะอย่างที่มีกระแสมาในช่วงหลังๆว่าฟอร์มของ จี เอส Caltex นั้น drop ลงไม่ว่าจะเป็นคังโซฮีหรือว่าผู้เล่นตัว local อื่นๆเนี่ย drop ลงมากๆเลยแต่พอมีดารินเข้ามาในวันนี้ถือว่าเกมรับเนี่ยดีขึ้นเสิร์ฟก็ดีนะคะแล้วเรื่องของการ defense เนี่ยดีเกมรุกเนี่ยดารินก็ยังพอทำได้ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มในด้านเกมรุกสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเชื่อว่าทาง จี เอส Caltex เนี่ยจะต้องมีลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ การแข่งขันวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างรวดเร็วนะเพราะว่าแพ้ศูนย์ต่อสามเซตนะคะมันเป็นไปอย่างรวดเร็วแน่นอนว่าทาง จี เอส Caltex เนี่ยก็ยังพ่ายแพ้อยู่นะคะยังไม่ได้รับชัยชนะแต่อย่างที่ต่ายบอกไปว่าถ้าดูสถิติหรือว่าดูแค่ผลงานของดารินปิ่นสุวรรณก็ถือว่าน้องทำได้ดีเลยนะคะ แล้ววันนี้นะต้องยอมใจโค้ชจริงๆอ่ะโค้ชส่งดารินมาเป็นตัวหลักเลยอ่ะตั้งแต่เซตแรกเลยอะค่ะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะส่งมาเป็นตัวหลักเลยค่ะโอ้สุดยอดจริงๆโค้ชเชื่อใจเธอมากๆเลยอ่ะนะเอาละค่ะทาง จี เอส Caltex ณเวลานี้ยังอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางจองกวนจังเรสปาร์คแซงไปแล้วขึ้นเป็นอันดับสามนะคะส่วน ไอ บี เค Altos อยู่ที่อันดับห้าตอนนี้จะต้องมาเชียร์และอยากจะให้ จี เอส Caltex อยากจะให้ ไอ บี เค ติดหนึ่งในสี่ให้ได้อะคือตอนนี้ทีมของน้องสองวิภาวีฮุนไดฮิลสเตทลอยลำแล้วนะคะอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางอันดับสองก็เป็นฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์อันดับสามตอนนี้จองกวนจังเรสปาร์คอันดับสี่ จี เอส Caltex นะคะอันดับห้าก็คือ ไอ บี เค นั่นเองไม่รู้ว่า ไอ บี เค จะสามารถเข้าไปติดหนึ่งในสี่ได้หรือเปล่า จี เอส Caltex ยังมีโอกาสลุ้นนะคะเราก็มาเชียร์ จี เอส Caltex ต่อเลยก็ได้เพราะว่าดารินปิ่นสุวรรณนักกีฬาสาวไทยก็มาร่วมอยู่ในทีมนี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะถึงทาง จี เอส Caltex จะพ่ายแพ้แต่ว่าดีใจค่ะที่ได้เห็นดารินปิ่นสุวรรณเข้ามาร่วมเล่นเลยทันทีหลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศเกาหลีโค้ชก็ส่งน้องลงสนามเลยค่ะทุกคนและแฟนๆวอลเลย์บอลของทาง จี เอส Caltex เขาก็ชื่นชมเธอด้วยนะคะ บอกว่านี่ขนาดไม่ได้มีเวลาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะ ยังโชว์ฝีไม้ลายมือให้เห็นขนาดนี้ ถ้าซ้อมเข้าขากันกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว จะโชว์ฝีไม้ลายมือได้ดีขนาดไหนนี่ค่ะ ก็มีแฟนวอลเลย์บอลของทางเกาหลีใต้ เขาคอมเมนต์ชื่นชมดารินปิ่นสุวรรณนะคะ นะเราก็ต้องดูกันต่อไปค่ะ ทาง จี เอส Caltex เนี่ยส่วนมากเลยนะในเกมการแข่งขันครั้งนี้ทำเสียเองพลาดในจุดง่ายๆค่ะ แล้ววันนี้ซินว่าก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมอยู่ในการแบกทีมในการทำแต้มนะคะ เธอก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ ก็เห็นใจซินว่าอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรเชื่อว่าการมาของดารินปิ่นสุวรรณในครั้งนี้ จะเรียกความมั่นใจให้กับผู้เล่นในทีม จี เอส Caltex ได้มากขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆเลยนะ เกมรับของ จี เอส Caltex จะดีขึ้นมากกว่าที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าได้ดารินปิ่นสุวรรณ คืออย่างที่เคยได้วิเคราะห์กันไปนะคะ ว่าดารินปิ่นสุวรรณนั้นทำได้หลากหลายเหมือนกับน้องสองวิภาวีเลย เกมรับก็เหนียวแน่น เกมรุกก็ดีนะคะ ช่วย defense บอลได้ เสิร์ฟก็ดีด้วย ขุดบอลอะไรดีหมดนะคะ เชื่อว่า จี เอส Caltex จะปังขึ้นแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทย มีความคิดความเห็นว่าอย่างไร ที่โค้ชชาซังฮยอนส่งดารินปิ่นสุวรรณลงมาในเกมแรก แล้วดารินก็โชว์ฟอร์มเกมรับเหนียวขนาดนี้นะคะ แล้วเพื่อนร่วมทีมเนี่ยถึงกันถึงขั้นว่าเข้ามากอดเลยนะ ซินว่าเข้ามากอดเธอเลยนะคะ โอ้โห เธอรับบอลดีมากแล้วซินว่าก็ขึ้นตบทำแต้มได้นะคะ ในจังหวะเซตที่สองนะ ถ้าต่ายจำไม่ผิดนะ ในช่วงสกอร์ สี่ต่อห้า นะคะ ก็ลองไปย้อนชมดูกันได้ค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ